เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Coral Island ซึ่งเป็น อี พี แรกนะคะ จริงๆแล้วในเกมนี้ก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะ ซึ่งก็บอกก่อนเลยว่าภาษาของ Maiimine ก็ยังไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่ Maiimine ก็อยากจะลอง challenge ตัวเองดูเหมือนกันนะคะว่าถ้า หนึ่งร้อย วันในเกม วันแรก Maiimine แปลเป็นยังไง แล้วในวันที่ร้อย Maiimine แปลเป็นยังไงนะคะ อยากจะลองเอามาเปรียบเทียบดูอะค่ะ ว่าภาษาของ Maiimine จะดีขึ้นหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่านะคะ นะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องสร้างตัวละครของตัวเอง อืม ง่ายๆ คุณแน่ใจไหมที่จะสร้างตัวละครนี้ คุณสามารถที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ทรงผมได้ภายหลังนะคะ อ่า เรียบร้อย คุณได้ทิ้งโปเกียวเหรอ แล้วก็ได้ไปเริ่มใช้ชีวิตใหม่ที่เกาะปะการังนะคะ อ่า ลองไปดู นี่คือสกิปแล้วเหรอ โอเค อ๋อ มันแค่เริ่มต้นนะคะ ก็มีนกตัวหนึ่งบินมา โอ้โห อย่างเพลิน เราก็นั่งเรือมา โอเค เราจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กันที่เกาะปะการัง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  มีแมวด้วย แมวส้ม โอเค โคเนอร์ สวัสดี Maiimine ยินดีต้อนรับสู่เกาะปะการังนะ นี่ก็คงเป็นบ้านใหม่ของเธอแล้วนะ เอ่อ ก็เป็นเวลานานมาแล้วนะ Maiimine ดีใจนะที่ได้เจอกันอีกครั้ง จำแทบไม่ได้แล้วว่าเรามีนักท่องเที่ยวมาตอนไหน <laughs> ทำไมอ่ะ ฉันหวังว่าคุณจะได้เจอการเดินทางที่แสนพิเศษกับคุณวาตารุนะ ใช่ ฉันรู้สึกปลอดภัยและรู้สึกสบายมาก สบายใจมากเหรอ ฉันรู้สึกไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ เท่าไหร่เลยว่าฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย อืม ฉันรู้สึกแปลกๆ ฉันรู้สึกเหมือน ฉันเคยมาที่นี่มาก่อน เหมือนในอีกชีวิตหนึ่งนะคะ Another life โอเค โอเค ตอบนี้แล้วกันเวอร์ <laughs> เอ่อ เขาก็ตอบมาว่า คุณอาจจะแบบว่าจำเรื่องราวในอดีตของคุณได้ เมื่อตอนคุณยังเป็นเด็กนะคะ ฉันยังจำพ่อแม่ของคุณได้เลย Good Flock เป็นเพื่อนที่ดีมากเลย อ่ะ ประมาณนั้น เนี่ย คุณจะต้องเหนื่อยกับการเดินทางแน่ๆเลย รีบไปที่ของคุณกันดีกว่า โอเค เดินไปแล้วค่ะ และนี่ก็คือที่ของเรา เยี่ยมเลย ช่างเป็นที่ที่แสนสงบ และน่าอยู่อะไรอย่างนี้ <laughs> โจโก โอเค พื้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วยังไงต่อ อ๋อ คนนี้มาซ่อมพื้นให้เราเหรอ โอ้ย บังเอิญจังเลยอะ เออ เราเพิ่งจะซ่อมเสร็จกันเลยนะเนี่ยเมื่อกี้ แล้วก็เนี่ยคนนี้เหรอที่จะเป็นชาวนาคนใหม่ <laughs> น่าจะหมายถึงคนสวนชาวสวนนะคะ โอเค คอนเนอร์บอกว่าใช่แล้วนี่ก็คือใหม่เอง โอเคใหม่นี่ก็คือ เอ่อโจโกกับดินด้านะ พวกเขาเป็นช่างไม้ในพื้นที่ อ่า โจโกบอกว่ายินดีที่ได้รู้จักนะ Maiimine ดินดาก็บอก โอ้ สวัสดี Maiimine ฉันมักจะรู้สึกตื่นเต้นตลอดเวลาได้เจอใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในเกาะแห่งนี้นะ เออ ก็ประมาณนี้ค่ะ คอนเนอร์บอกว่า เออ Maiimine นี่ก็คือบ้านใหม่ของคุณนะ มันค่อนข้างที่จะโทรมอยู่บ้าง แต่อะไร ดินดาบอกว่า excuse me ขอโทษทีนะ นายกเทศมนตรี อ่า ว่าไงต่อจ๊ะ เมื่อกี้คุณกำลังจะพูดว่าเราทำงานไม่ได้เรื่องเหรอ ฮะ ว่ายังไง <laughs> ตึงละ บรรยากาศชักตึงๆ เออ เออ ร้อนรนละ โอ้ อะ ไม่ใช่ ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น เออ <laughs> อ๋อ เขาพูดหยอก เขาพูดหยอก โอเค โอ้ ไม่ต้องห่วง ก็แค่หยอกหยอก อ่า โชคไม่ค่อยดีเลยนะ ที่พวกเราสามารถซ่อมได้แค่หลังคาที่ไม่ให้มันรั่วเฉยๆอ่ะ แล้วก็แทนที่มันด้วยไม้ที่มันแบบว่าผุ มันบูดบูดผุผุอ่ะ อืม ไม้บูดมีด้วย <laughs> ไม้ที่ไม่ค่อยดีอะค่ะ อืม ถ้าอยากได้การปรับปรุงซ่อมแซมอีก เอ่อ ก็สามารถมาหาเราได้ที่ช็อป แล้วก็ที่บ้านในฮิลไซด์นะคะ แถวทางเหนือของที่นี่ โอเค โจโกบอกว่า พวกเราไม่คิดเงินให้หรอกนะ แต่ว่าคุณต้องไปหา เอ่อ วัสดุมาให้พวกเรานะ อืมอ๋อ ก็คือครั้งนี้เขาไม่คิดค่าใช้จ่ายในการ เอ่อ ปรับปรุงพื้นนะคะ แล้วก็คุณสามารถที่จะตกแต่งบ้านในแบบของคุณได้เลยนะคะ ไหน อ่ะ ต่อไปสิ พวกเรามีแบบที่สำเร็จอยู่แล้วนะคะ แบบที่ว่าแบบสำเร็จของบ้านที่แนะนำให้แล้วอยู่ใน เอ่อ mail box ของเรานะคะ mail box โอเค อยู่ใน mail box ของเรา โอเค ลินดาบอกว่า โอเค งั้น ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะ หวังว่าจะได้เจอคุณรอบๆแถวนี้นะ อืม จะได้เจอกันอีกประมาณนั้น โอเค take care นะ Maiimine ขอให้โชคดี bye bye ฟู่ มันก็ค่อนข้างตะกุกตะกัก แต่ถ้าเอาไปตัดก็ไม่น่าจะเท่าไหร่หรอกมั้ง เออ ก็อย่างที่เห็นผู้คนที่นี่อ่ะตื่นเต้นมากเลยที่คุณได้มาที่นี่นะ แล้วก็แซมก็คงแบบว่าจะตื่นเต้นมากกว่าทุกคนในที่แห่งนี้ประมาณนั้น โอเค คุณควรจะไปเยี่ยมเขาบ้างเมื่อแบบว่าเราเสร็จภารกิจต่างๆในเมื่อเรามีเวลาว่างอะไรทำนองนั้นนะคะ settle in ก็คือแบบว่าตั้งตัวตั้งรากรกรากได้แล้ว แล้วก็เขาเนี่ยเป็นเจ้าของร้านขายของที่อยู่ในเมืองนะคะนะอ่ะต่อไป ฉันก็คิดว่าคุณน่าจะน่าจะต้องใช้เวลาสักหน่อยกับที่นี่เลยอะนะ อืม เพราะว่า รกร้างมาก คงต้องทำอีกเยอะใช่ไหม <laughs> ถอนหายใจไปหนึ่งที เนี่ย อะไรอ่ะ อ๋อ โอเค รู้แล้วว่าทำไมต้องตกใจ <laughs> เละนิดหน่อยนะ แต่ฉันคิดว่ายังไงก็รับมือได้แหละเนาะ <laughs> แล้วนี่ก็เป็น ถ้าเราเก็บเกี่ยวพืชผลของเราได้แล้ว เราก็สามารถที่จะเอามาใส่ใน shipping bin หรือว่ากล่องในนี้ได้นะคะ เพื่อที่จะขาย นะคะ ฉันจะส่งพวกของพวกนี้ ข้ามคืนไปยัง ที่อื่นนะคะ แล้วก็จะส่งเงินกลับมาให้ในเช้าวันถัดไปนะคะ อืม ฉันจะไปแล้วนะ เอ่อ พักผ่อนให้สบาย อืม ไปพักผ่อนล่ะ แล้วก็ตั้งแต่มาที่นี่คุณก็ยังไม่ได้ซื้ออะไรที่เกี่ยวกับ เอ่อ การทำสวนเลยใช่ไหม เอานี่ไปสำหรับการเริ่มต้นนะ ให้ของขวัญมาแน่ๆเลย นี่ไง โอเค โอ้ ได้มาเพียบเลย ถ้าต้องการอะไรเพิ่มเติมอีก ฉันก็จะจัดการให้ประมาณนั้น มาหาฉันได้เสมอนะ ถ้ามีปัญหา หรือว่ามีคำถามอะไร นี่ โอเค ต้อนรับกลับบ้านนะ Maiimine โอ้โห ช่างอบอุ่นจริงๆ คนที่นี่ บ๊ายบาย ไปพักผ่อนแล้ว อยู่บ้านร้างอ่ะ เอาจริง นี่นี่ค่ะ <laughs> ซ่อมแล้วใช่ปะ ก่อนหน้านี้อาจจะแบบสภาพแย่กว่านี้ โอเค นี่ก็เป็นการแปลเล็กๆของใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นวันที่หนึ่งของการ เล่นนะคะ ดูซิว่า ยังมีภารกิจอะไรต่างๆให้ใหม่ต้องไปทำอีกมาก ไหน อันดับแรก read mail เจย เดี๋ยว อ๋อ เวนแท้เขาให้ เขาให้คลิกขวาเราก็ไปคลิกซ้ายก็เห็นสีขาวๆอยู่ อ่ะ ถ้าอยากจะซ่อมบ้านแล้วแล้วก็คุณจะต้องไปหาวัสดุมา ฉะนั้น ไปหา ห้าสิบ ไม้แล้วก็ ยี่สิบ หินมาซะ ประมาณนั้นปะ <laughs> Once you have everything อ่า ถ้ามีครบแล้ว เออ ให้ตรงไปที่ เอ่อ ช่างตัดไม้ได้เลยนะ แล้วก็ place an order แล้วก็สั่งให้มาซ่อมบ้านเราเนี่ย ตรงเคาน์เตอร์ที่นั่นได้เลยนะ แล้วก็ บ้านของเราเนี่ยก็จะถูกซ่อมนะคะ ใน ในวันเดียวกันนั้น โอเค your local carpenter โอเค เราได้ เออ ลืมอีกแล้วเรา เราได้ นี่มา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ หัวไชเท้ากับดอกไม้ดอกเดซี่นะคะ แล้วก็มีแคน แคนเดต แคนได ทรีซีด โอ้โห โคตรจะใหม่เลย มา เดี๋ยวใหม่จะมาเคลียร์สวนก่อนนะคะ ระหว่างนี้ก็จะแบบไปด้วยความเร็วสูง
A few minutes later.
Quest update starting up harvest your crop visit โอเค ต้องไปเจอแซมซะหน่อยละ ใครนะ แซมคนนั้นคือใคร โอเค เรา ปลูกผักเสร็จละ เคลียร์พื้นที่อีกนิดหน่อย เดี๋ยวเราไปเจอแซมที่เขาว่าเลยแล้วกันนะ นี่คือทางเข้าเมืองใช่ไหม เราสามารถวิ่งเร็วๆได้มากกว่านี้ไหม อุ๊ย เป็ด ฮอน ไก่ <laughs> น่ารักจัง โว้ เอาจริง ใหม่ ดูตาเอกเล่นนิดเดียวเอง <laughs> ใหม่ดู เดี๋ยว น่ารักมาก น่ารัก ลดน้ำไปที อ้วนมาก นี่วัวหรืออะไร ไหน มีอะไรอีกฝั่งนี้เป็น สัตว์ตัวเล็กๆ มี มีคำถามมากมายเต็มไปหมด <laughs> น่ารักเว้ย <laughs> ไก่ขันอย่างฮา น่ารักไปหมด อันนี้เห็ด คิดว่าน่าจะเก็บได้ Harvest นั่นไง ชิตาเกะมีดาวด้วย อืม ที่นี่คืออะไร อ๋อ ที่นี่คือที่ขายวัว เข้าได้ไหม ขอแวะแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ โอ้ บ้านคนอื่น เปิดได้ปะ <laughs> มันยังใช้งานได้อยู่นะ แต่ข้างในเนี่ยว่างเต็มไปหมดไม่มีอะไรเลย เอา ทำอะไรไม่ได้เลย อ๋อ นี่ที่นอนของเขา โอ้ ซอกแซกจริงๆเลยเรา โอเคค่ะ แล้วก็ในระหว่างนี้ใหม่ก็วิ่งเล่นไปทั่วเลยนะคะ ก็เป็นการสำรวจไปในตัวด้วย ใหม่ก็จะแบบ วิ่งงงมาก ไม่รู้จะไปทางไหน แต่ว่านี่กำลังคือแบบว่ากำลังจะไปหาคุณแซมใช่ไหม แต่ว่าหาทางไปไม่เจอ ก็เลยแวะทักทายคนอื่นบ้าง รอบๆตัว เจอใครก็ทักหมด แล้ววิ่งไปก็เจอเห็ด โมเรลนะคะ ที่มีดาวด้วย แต่ว่าเอากระเป๋าเต็ม แล้วทำยังไงต่อ <laughs> ก็วิ่งกลับบ้านนะคะ เอาวิ่งวิ่งวิ่งไป แล้วยังไง วิ่งไปอ่ะ วันนี้ไม่ได้ไปถึงบ้านคุณแซมแน่ๆ อ่า วิ่งต่อ เมื่อวิ่งถึงแล้วนะคะ ก็งง อันนี้มันไม่ใช่กล่องเก็บของค่ะ เป็นกล่องขายของ แล้วก็เลยเข้าไปในบ้าน เอาไม่มีกล่อง เออ เราต้องสร้างกล่องยังไง ทำยังไง หากล่อง ไม่มี <laughs> ไม่มีนะ เออ ทะเลาะกับตัวเองไปสักพัก <laughs> แล้วก็ตัดสินใจขายเห็ด ขายของ เคลียร์กระเป๋าไปหมด ก็ลังเลกับตัวเอง ทะเลาะกับตัวเองอีกนะคะ ว่าจะขายอะไรบ้างดี ก็แบบหวงอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ก็ขาย เออ ก็ยังเข้าไปดูเลย <laughs> ไปเช็คอีกรอบหนึ่งว่ามีกระเป๋า เอ้ย มีที่ให้คราฟกล่องไหม แต่ก็ยัง อ้าว เช็คไปเช็คมาก็เริ่มเย็น ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอ๋อ ต้องไปบ้านแซม รีบไปเร็ว แล้วยังไงต่อ ในที่สุดก็รู้สักทีนะคะว่ากด เอ็ม เพื่อเป็นการเปิดแมปนะคะ ระหว่างนี้ก็หาบ้านคุณแซมไป แล้วก็พยายามมองหาที่อื่นๆด้วยนะคะ เผื่อว่าจะจำได้ นี่ไงในที่สุดก็เจอบ้านคุณแซมแล้ว แต่ว่าดูเวลาแล้วมันแบบว่ามันมันเลยเวลาแล้วค่ะ ปิด <laughs> สรุปคือไม่ได้ไปจริง พอรู้ว่าไม่ได้ไปก็เลยวิ่งหา เอาวิ่งติดลาก วิ่งเก็บของไปเรื่อยค่ะ แล้วก็เจอลูกอมก็กินไปหนึ่งทีนะคะ แล้วจากนั้นก็กินเป็นไม่หยุดเลย อร่อยสงสัย <laughs> แล้วก็วิ่งถือลูกอม <laughs> ทำไมก่อน กินอีกหนึ่งอัน แล้วก็ขุดไปหนึ่งที <laughs> เพื่อ แล้วก็วิ่งรอบหนึ่งทีเป็นการสำรวจ โอเค แล้วจากนั้นตอนนี้ใหม่ก็เริ่มสงสัยแล้วค่ะว่า เอ้ย ไอ้พวกเมล็ดปลูกพืชปลูกผักนี่มันหามาจากที่ไหนนะ ตรงไหนนะที่เขาขายเมล็ดปลูกผัก ติ๊กตอก ติ๊กตอก ก็วิ่งสำรวจป่าเฉยเลย ว่าในระหว่างตัดก็เพิ่งสังเกตว่าตัวเองแบบว่าวิ่งเยอะมากก็เลยตัดออกแล้วก็มาเคลียร์บ้านเลยดีกว่า ก็จะเป็นการตัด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 ต้นไม้ <laughs> ตัดต้นไม้ออกเรียบให้เรียบนะคะ เพราะเห็นว่าตอนนี้แบบว่าตอนกลางคืนยังพอมีเวลาเหลืออยู่ แบบว่าอยากจะใช้เวลาให้คุ้มค่าทั้งคืนเลยอะไรอย่างเงี้ย เช้ามาจะได้แบบไปขุดต้นไม้ปลูกพืชไปซื้อพืชผักอะไรอย่างงี้มาปลูกบ้างนะคะ จากนั้นใหม่ก็เคลียร์กระเป๋าออก อ่ะ ทะเลาะกับตัวเองเรื่องการเคลียร์กระเป๋าอีกแล้ว จริงๆคือแบบว่าจะขายออกไปให้หมดก็ได้นะ เพราะว่าแรกๆมันยังไม่มีอะไรอ่ะ ก็ขายไปให้หมดเลยก็ได้นี่นะ จากนั้นก็ขุดขุดขุดจนเลยเวลาแล้วนะคะ เป็นเที่ยงคืนยี่สิบแล้ว ในที่สุดก็ยอมเข้านอนสักที ก็ วันที่หนึ่งขายอะไรไปได้บ้าง วันนี้ทำเงินมาได้ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ โอเค เริ่มต้นก็อย่างนั้นก็หาเงินได้กัน Next day เช้าวันถัดมานะคะ ใหม่ก็เตรียมตัวที่จะไปซื้อพืชผักนะคะ แต่ระหว่างนั้นก็ไม่ลืมที่จะรดน้ำต้นกล้าของเราที่กำลังจะงอกออกมาแล้ว ระหว่างนั้นเขาก็สอนเรื่องการเอ่อเติมน้ำในบัวนะคะ บัวรดน้ำก็ไปเติมง่ายๆมาเลยค่ะ โอเค แล้วก็รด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  จากนั้นก็ค้นพบว่ามันสไลด์ได้ด้วยการกด space bar <laughs> แล้วก็วิ่งเข้าเมืองนะคะ แล้วก็บังเอิญเจอกับพ่อหนุ่มคนนี้ โอ้ สวัสดี คุณชื่ออะไรอ่ะ พ่อหนุ่มหัวเหลือง เย้ย ขอโทษ ขอโทษ อย่าคุยด้วยเฉยๆ เบน อ๋อ ชื่อเบน อืม โอ้ย หน้าใหม่นะเราอ่ะ <laughs> รู้สึกดีที่ได้เจอนะ เฮ้ย เด็กน้อย อาร์จี้ คุณใช่คนที่หน้าใหม่คนนั้นไหม คนที่เพิ่งมาใหม่ใช่ไหมเนี่ย อ่า พ่อบอกว่าคุณอ่ะเป็นชาวสวนใช่หรือเปล่าอ่ะ มีอุปกรณ์สวนอะไรบ้างแล้วอ่ะ อืม โอเค เชื่อก็ได้ ทำไม แต่ทำไมคุณดูไม่ค่อยเหมือนชาวสวนเลยอ่ะเนี่ย อ้าว ก็แน่นอนอยู่แล้วอ่ะ คนมันสวยอะน้อง และในระหว่างทางไปบ้านคุณแซมนะคะ ใหม่ก็แวะทักทายคนอื่นไปทุกคนเลยนะคะ เห็นใครก็ทักหมดเลย เห็นแมวก็ทัก <laughs> เห็นคุณ อันนี้คนนี้แลนดี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นคุณครูประถมของที่นี่นะคะ ถัดจากคุณแลนดี้มาก็เป็นคุณเอลิก้านะคะ เขาก็ถามมาว่า โอ้ยเพื่อนบ้านใหม่เหรอ มาเดินเล่นใช่ไหมอ่ะ ได้ไป tavern มาหรือยังอ่ะ แฟรงค์อ่ะ อยู่ที่นั่นตลอดเลยนะ ได้เจอกันหรือยัง เขาก็จะมีคำถามมาให้เราตอบนะคะ ก็มีข้อแรกก็คือ ใช่คนที่อยู่ข้างหลังบาร์นั่นไหม เพื่อนของเธอเหรอ กับ อ่า ยังเลย ใครคือแฟรงค์อ่ะ กับบาร์เทนเดอร์คนนั้นน่ะเหรอ อ๋อ เคยเจอแล้วแต่ยังไม่ได้คุยกันเลยอ่ะ คือใหม่ยังไม่ได้ไปเดินสำรวจแถวนั้นเลยค่ะ ก็เลยบอกไปว่าไม่รู้จัก เขาก็บอกว่า อ๋อ นั่นแหละ ผัวฉันเอง <laughs> แฟรงค์อ่ะ เป็นคนทำอาหารให้เราทุกเย็นเลยนะ ให้ไปแบบว่าไปเยี่ยมกันได้นะ อะไรอย่างเงี้ย ระหว่างนี้ใหม่ก็พยายามเก็บดอกไม้ แต่ว่ากระเป๋าก็เต็มอีกแล้ว แล้วก็ช่างมัน แล้วก็เดินต่อไปยังบ้านของแซมนะคะ แต่ปรากฏว่าบ้านยังไม่เปิด แล้วก็เดินไปเจอพ่อหนุ่มคนนี้ค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นสามีของเราในอนาคตหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ก็เป็นการทักทายทั่วไปนะคะ แล้วก็ไปเจอพยาบาล ก็ทักทายพยาบาลตามประสา ถัดมาอีกหน่อยก็ไปเจอน้องแมวค่ะ น้องแมวส้ม ไอตัวที่เราเจออยู่ที่ที่เรานั่งเรือมาแรกๆแน่ๆเลยอ่ะ ที่มันเดินอยู่บนชายหาด เราก็ลูบหัวมันไปทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปคุยกับมันแล้วมันก็ร้องเมียว <laughs> ใส่หน้า จากนั้นก็โอเค เพิ่งได้สติว่าอ้อต้องไปบ้านคุณแซมแล้วนะ นี่ดึงสติตัวเองกลับมาหลายรอบมากเลยกว่าจะได้ไปบ้านคุณแซมนะคะ แล้วพอเข้าไปในร้านนะคะ ก็เจอคุณคอนเนอร์นะคะ ที่รออยู่ก่อนแล้วเขาก็บอกว่าในที่สุดก็มาได้สักทีนะ พอดีอยากจะแนะนำเจ้าของร้านให้ได้รู้จัก นั่นก็คือคุณแซมนะคะ เขาเป็นคนดูแลร้านมาตั้งแต่สมัยเปิดแรกๆเลยนะคะ และคุณแซมก็บอกว่า เออดีใจที่ได้เจอนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ร้านขายของชำ ที่นี่ก็ขายพวกเมล็ดพืชต่างๆด้วยนะ และพวกเมล็ดพืชต่างๆนี้ก็จะถูกขายตามฤดูกาลต่างกันออกไป นี่เป็นเรื่องที่เธอควรรู้ไว้ ถ้าต้องการอะไรก็ตะโกนถามมาได้เลยนะ ฉันจะอยู่ตรงที่เคาน์เตอร์ แล้วคอนเนอร์ก็บอกว่านี่มันเยี่ยมไปเลยนะแซม ในที่สุดพวกเมล็ดพืชก็จะถูกขายออกบ้างแล้ว หลังจากที่แบบว่าไม่มีใครซื้อมานานนะคะ แซมเขาก็เลยรับประทานจุดกันไปหนึ่งที แล้วคอนเนอร์ก็ยังพูดต่อนะคะ บอกว่าไม่ๆก่อนไปเนี่ย คุณเนี่ยย้ายมาที่นี่แบบกระทันหันมากเลยนะ ฉันว่าคนที่นี่คงจะอยากรู้อยากเห็นว่าคนสวนคนใหม่เนี่ยเป็นใคร ยังไงก็ลองไปทักทายทำความรู้จักกับคนอื่นบ้างนะ โอเค ในที่สุดใหม่ก็เจอร้านขาย ขาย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  <laughs> สมองสมองไปหมดแล้ว ขายเมล็ดพืช โอเค โอ้ย กว่าจะคิดออก แล้วแล้วเลิกยืนถือลูกอมสักทีได้ไหมเนี่ย โอเค พอรู้ว่าที่นี่ขายเมล็ดพืชนะคะ ใหม่ก็เริ่มคำนวณเงินแล้วก็ระยะเวลากว่าที่พืชจะโตนะคะ ใหม่ก็เลยเลือกซื้อเมล็ดดอกกระหล่ำไป แปด อันนะคะ ซึ่งมันก็จะใช้ระยะเวลาได้โตนานกว่าพืชตัวอื่นๆนะคะ ทีนี้ใหม่ก็เลยคิดว่าระหว่างที่ว่ารอให้มันโตเนี่ย <laughs> ใหม่ก็ไปหาเก็บของป่าไปพลางๆ เผื่อมันจะโตแล้วก็แบบว่าเราก็จะได้เงินมาใช่ไหม พอได้เงินมาแล้วก็เอาไปซื้อเมล็ดพืชอื่นๆที่แบบว่ามันโตได้เร็วกว่า แล้วก็เออเป็นการรอเจ้าดอกกระหล่ำเนี่ยให้มันโตตามมาทีหลังเราก็จะได้เงินไปเร็วๆเนี่ยอย่างเงี้ย คิดว่าอย่างนั้นนะ <laughs> เริ่มมีการวางแผนใช่ไหม เออ แล้วก็จะสังเกตเห็นได้ว่าใหม่เนี่ยซื้อหัวผักกาดมาเพิ่มอีกหนึ่งอันนะคะ เพื่อว่าเติมให้มันเต็มหนึ่งแปลงนะคะ เพราะว่าหนึ่งแปลงมันมีเก้าช่อง แต่ว่าอยากจะซื้อดอกกระหล่ำให้มันครบแบบเก้าอันไปเลย แต่ว่าตังค์ไม่พอ พอได้เมล็ดมานะคะ ใหม่ก็รีบวิ่งกลับไปที่บ้านนะคะ เริ่มทำการปลูกโดยการขุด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  แล้วก็หว่านเมล็ดหว่าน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  แล้วก็เอาไอตัวหัวผักกาดนะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้ <laughs> แล้วก็วิ่งไปตักน้ำ แล้วก็รดน้ำตามสเต็ปนะคะ พอรดเสร็จก็สังเกตว่า โอ้ย มีเมลมาที่ไปรษณีย์เด้อ เดี๋ยว เมลมาที่ไปรษณีย์ เออ นั่นแหละ แล้วก็ ก็มีจดหมายฉบับหนึ่งนะคะ เขียนว่าขอแนะนำกระเป๋าธรรมดาธรรมดาที่จะเพิ่มช่องให้มาถึง ยี่สิบ ช่องมากกว่าเดิม ห้า ช่อง ไม่ต้องกังวลเรื่องกระเป๋าเต็มอีกต่อไป แล้วก็เขาบอกว่าขายที่ร้านขายของของแซมนะคะ ห้าร้อย เหรียญ แล้วใหม่ก็คิดว่าเออได้เวลาที่จะต้องอัปเกรดกระเป๋าใหม่แล้วแหละ <laughs> เพราะว่าวิ่งไปกลับไปมาเยอะมาก เพราะว่ากระเป๋าเต็มนะคะ โอเค หมายว่า ก็ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ part แรกของ Maiimine นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันนะคะ ถ้ามีอะไรตรงไหนที่ต้องแบบว่าปรับปรุงแก้ไขยังไง คอมเมนต์บอก Maiimine ได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชมอีกรอบหนึ่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Maiimine ด้วยนะคะ เอ่อ เป็นกำลังใจให้ Maiimine ด้วยนะคะ เพราะว่านี่ก็เป็นเพิ่งการเริ่มต้นของ Maiimine นั่นเอง หลังจากนี้คงยังต้องมีอะไรอีกหลายอย่างให้เรียนรู้ ยังไงก็ฝากเอ็นดูด้วยนะคะ <laughs> วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคน บ๊ายบาย